สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำคอร์สออนไลน์สอนคิดต้นทุนอาหารและจัดการเมนู 26 บทเรียน รูปแบบวิดีโอแบบง่ายแถมฟรีไฟล์ตารางคิดต้นทุนและอื่นๆ 19 รายการครับงานด้านสูตรและต้นทุนอาหารนะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่สำคัญนะครับเพราะว่าในคอร์สนี้จะสอนด้านการทำสูตรอาหารแบบมาตรฐานการทำ SOP ต่างๆนะครับแล้วก็การสอนให้เรารู้จักค่ายิวต่างๆค่าเวทต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับคนทำร้านอาหารนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ค่าเหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสขาดทุนได้น้อยนะครับแล้วก็ป้องกันการรั่วไหลต่างๆได้ดีนะครับเนื้อหาในบทเรียนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด5 chapter แล้วก็26 บทเรียนนะครับแบบง่ายเช่นยกตัวอย่าง 1 วิธีการคิดต้นทุน 2 วิธีการนำตารางคิดต้นทุนไปปรับใช้นะครับวิธีการตั้งราคาขายวิธีการหาต้นทุนหาเปอร์เซ็นต์ต้นทุนนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างการหาค่ายิวร้อยละของอาหารที่ใช้ได้จริงเป็นต้นนะครับก็เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 26 บทเรียนนะครับซึ่งค่อนข้างสำคัญนะครับจะเป็นบทเรียนในส่วนของการดูแลต้นทุนแล้วก็การคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของการตั้งราคาขายแล้วก็การที่เราจะทำยังไงให้ขายได้แล้วก็ขายดีนะทั้งหมดนี้มีอยู่ 26 บทแล้วก็แถมฟรีนะครับไฟล์คำนวณต้นทุนอาหารแล้วก็อื่นๆด้วยที่ผมเห็นว่ามันดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไฮไลท์สำคัญของคอร์สนะครับจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ร้านอาหารธุรกิจอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับร้านของตัวเองนะครับสิ่งสำคัญก็จะเป็น2ส่วนคือไม่รู้จักเรื่องการลดต้นทุนการคิดต้นทุนการทำสูตรอาหารแบบมาตรฐานหรือว่าการตั้งราคาขายให้เป็นประโยชน์กับร้านเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับถ้าเราต้องการทำธุรกิจอาหารแล้วก็อยากมีองค์ความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจะได้ช่วยให้ธุรกิจเราเนี่ยรันต่อไปได้ด้วยดีนะครับรู้ทั้งหลังบ้านในการควบคุมต้นทุนแล้วก็มีส่วนแนะนำในการขายสามารถมาลงเรียนกับคอร์สนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ